สวัสดีสวัสดียามค่ำๆบทมันจะรักกันมันก็รักกัน ใครบอกว่า สบง ไม่น่ารักน่ารักอยู่ ใครบอกว่าเฮียจีวอนไม่น่ารักน่ารักอยู่ ไหนเฮียจีวอนไหนสบงตัวไหนสบงตัวไหนเฮียจีวอน ทายกันเข้ามา สวัสดียามค่ำๆ <laughs> จีวอนบอกผมเบื่อมันผมเบื่อมันแล้วครับ ผมเบื่อมันแล้วครับนี่คือบักสบง นี่คือบักสบงครับ บักสบง คือเฮียจีวอน หยังวะเบิ่งหยังวะ เบิ่งหยังวะ สวัสดีสวัสดียามค่ำๆยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที สามทุ่มสิบสองนาที มาทักทายยามค่ำๆไม่ค่ำแล้วกำลังจะดึกมันจะไม่นอนกัน ไอ้สองตัวนี้มันจะไม่นอนกัน มันจะนอนโน่นตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีสองมันจะนอน นอนชั่วโมงเดียวถึงตีสามมันก็ปลุกหลวงตา มันก็ปลุกพ่อ เมื่อก่อนเฮียจีวอนเป็นคนปลุกครับทุกวันนี้บักสบงเป็นคนปลุก เมื่อก่อนอยู่กันกับเฮียจีวอนสองคน มีแต่เฮียจีวอนปลุกหลวงตาตีสาม แต่ว่าทุกวันนี้บักสบงมันปลุก บักสบงมันปลุกมันปลุกพี่มันปลุก มันปลุกหลวงตา ทุกวันนี้บักสบงมันคนปลุกครับ แต่ว่าเฮียจีวอน ไปแล้ว มันไปหาไอ้ด้วนแล้วมันเห็นไอ้ด้วน ทุกวันนี้บักสบงมันปลุกเฮียจีวอนไม่ได้ปลุกครับ ใช่ปะยังวะ จีวอน เบิ้งยังวะ ฮะ พอจะใส่เสื้อให้ ใส่เสื้ออากาศเย็นมาแล้วอากาศหนาวมาแล้ว เดี๋ยวใส่เสื้อใส่เสื้อให้เฮียจีวอนก่อน วันนี้ไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้สวดมนต์ครับ วันนี้ไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้สวดมนต์ วันนี้เว้นเว้นสักวันหนึ่งเว้นสักวันหนึ่งมาจีวอนมา เว้นสักวันหนึ่ง บางลาถือโทรศัพท์ให้พอเนี่ย พอจะเสือมาใส่ให้ จิสบง เออใส่บ่ได้เลยวะ นี่คือบักสบง ถือโทรศัพท์ไปให้พ่อเนี่ย ใส่เสื้อเฮียจีวอนกัน มาใส่เสื้อกันมันหนาว เอ๊ะ ตรงที่หนาว หนาวแล้ววะ เสื้อกัน บงใส่เสื้อกันมากละ ไหนเสื้อบักสบง ใส่เสื้อกัน ไอ้บงมันต้องใส่เสื้อก่อนครับ อากาศเย็นลูกอากาศหนาวอากาศเย็นมันต้องใส่เสื้อก่อน อึ๊บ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  <laughs> มันต้องใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อแล้วก็มันก็จะขู่พ่ออีก อืมไม่ขู่ครับเก่งเก่งครับ ดูหน้าดูตาหน่อย <laughs> บักสบงหล่อไหม บักสบงครับบักสบง ต้องใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อไม่ได้มันหนาว อากาศเย็น กลางคืนมาอากาศเย็น เริ่มหนาวแล้ว มันเริ่มหนาวแล้วครับ ลาลงมาจีวรลงมา จีวรลงมา ไป จีวรครับ เอียงวะเอียงวะ ด่วนมาแล้วด่วนมาแล้ว เฮียจีวรครับ รูปหล่อไหมน่ารักไหม <laughs> เสื้อหนาวครับเสื้อหนาว เนี่ย เนี่ย ไอพี่กับน้อง พี่กับน้องเจริญสุขเจริญในธรรมบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เข้ามาแล้วเคาะหัวใจให้หน่อยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ TikTok เอ่อ กดไลค์กดแชร์เขาบอก ไม่ต้องแชร์ก็ได้ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้เข้ามาชมเฉยๆก็พอ อืม ก็ เมื่อเมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนเช้า <coughs> จะพูดให้ฟัง เมื่อตอนเช้า ไลฟ์ในใน TikTok ไลฟ์ช่องทาง TikTok ต่อต่อ ต่อต่อเขาบอกว่าเป็นต่อต่อเป็น TikTok ใช่ไหมไลฟ์ทาง TikTok มีคนคอมเมนต์ว่า เนี่ย ช่องใหญ่ ช่องใหญ่มีผู้ติดตามเป็นล้านกว่า ทำไมไม่ไลฟ์ขายของเขาบอกดูเถอะ เออ ไลฟ์ขายของได้ไง เพจนี้เอ่ออะไรช่องช่องเฮียจีวอนเป็นช่องของแมว จะไลฟ์ขายของได้สักที่ไหน เออแล้วก็หลวงตาเป็นพระจะไลฟ์ขายของก็ เป็นบ้า มันไม่ได้ แค่คิดก็ไม่ถูกแล้วแค่คิดก็ผิดแล้ว แค่คิดก็ผิดแล้ว เพราะฉะนั้น แม้แต่จะคิดก็ไม่ได้ อืม ช่องเฮียจีวอนเป็นช่องที่เฉพาะแมวเฉพาะเฮียจีวอนกับน้องๆกับเด็กๆเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับสินค้าอะไรทั้งสิ้นอืม เนี่ยเฮียจีวอนครับรูปหล่อไหม รูปหล่อไหม พอเบื้องหนาน้ำแน่วะสองโตนี่วะ จีวอน บงให้บงไอ้ <laughs> เฮียจีวอนครับ เฮียจีวอนครับกับบักบงครับ จีวอนกลางคืนเขาเขาชอบมานอนกับหลวงตาขึ้นขึ้นนอนบนเตียง อ่าที่นอนบักสะบงก็คือตรงนี้ ตรงนี้คือที่นอนบักสะบงไปบักละไปนอนนอนเลย นอนเลยบ้าแล้วก็ต้องนอน <laughs> ที่นอนบักสะบงครับ เนี่ยเวลามันไม่ดื้อมันจะน่ารักครับ เวลามันดื้อนี่มันสุดยอดเลย มันมึนนี่มันสุดยอดเลย เนี่ย นี่คือที่นอนบักสะบง นี่คือที่นอนเฮียจีวอนแต่ว่ากลางคืนดึกๆมานี่ จะไปนอนกับหลวงตา เขาจะไปนอนกัน จะนอนหนุนแขนนอนหนุนแขนหลวงตา ส่วนบักนโมนี่บักนโม นโม นโมลุก <laughs> นโมเขามีที่นอนส่วนตัว นโมเขามีที่นอนส่วนตัว ที่นอนส่วนตัวของนโมคนเดียว เนี่ย บักโชคบ่บักโชคนี่เขานอนนี่บักโชค บักโชคนี่เขานอนเนี่ย เขานอนใต้เท้า เขานอนใต้เท้าหลวงตาบักโชค นอนใต้เท้าแล้วก็ห่มผ้าให้เขา เนี่ย เขาจะไม่ห่างเลย อ่าบักนโม เนี่ยบักนโม นอนแล้วครับนโมมันนอนแล้วครับ <laughs> ตัวมันอ้วน นโมตัวใหญ่แล้ว เนี่ย บักตัวมึน ตัวดื้อโอ้ คนเข้ามาดูอย่างเยอะเลยสองร้อยเก้าสิบเจ็ด user ไปนั่งสมาธิฟังธรรมดีไหมคนดูอย่างเยอะเลยสามร้อยแล้ว สามร้อยท่านแล้ว อืม ไม่ดีกว่าว่าหยุดก็คือหยุด เพราะว่าสองทุ่มนี่สองทุ่มทุกวันต้องพาเฮียจีวอนฟังธรรมนั่งสมาธิ นั่งทุกวันแต่ว่าวันนี้หยุดขอหยุด ขอหยุดเพราะว่าอะไรไม่มีสาเหตุ ให้เด็กมันได้หยุดบ้าง สบงครับ ไม่สบง ตัวดื้อตัวมึน สบงนี่ พระอาจารย์ บอกได้เต็มปากเลยว่าเขาโชคดีมากเลย โชคดีกว่าแมวเป็นร้อยเป็นพันตัว ไอ้สบงนี่เขามีความโชคดีกว่าแมวเป็นร้อยเป็นพันตัว เพราะว่า หนึ่งโชคดีเขา มีอาหารกินที่สมบูรณ์มีเปียกมีเม็ด อาหารเหมาะกับสายพันธุ์ของเขา สอง ความโชคดีก็คือมีเพื่อนเล่นมีพี่จีวร มีเจ้านโมมีเจ้านำโชคเล่นทุกวันหยอกกันทุกวัน สาม ความโชคดีก็คือ ได้มีเสื้อใส่ <laughs> เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ได้มีที่นอนยามร้อนก็ได้เปิดแอร์ได้นอนห้องแอร์ยามหนาวก็มีเสื้อใส่ ประการที่สี่ได้ ประการที่สำคัญก็คือได้ตรวจสุขภาพ ได้ทำวัคซีน ตรวจสุขภาพหยอดเห็บหมัดนี่ เขาเห็นไหม หูนี่หลวงตาจะเช็ดหูให้เขาทุกวัน เวลาลงลงไปเล่นนี่เวลาขึ้นมาต้องเช็ดเท้าเช็ดหู หูเขาจะสะอาดเนี่ยบักสบง หูเขาจะสะอาด ก็จะเพราะว่าหลวงตาจะเช็ดทุกวันพระอาจารย์จะเช็ดทุกวันดูแลเขา ถ้าเราได้เลี้ยงเราก็ต้องดูแลเขาดีๆจน สุดชีวิตของเขาสุดชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น รักและเมตตา สองร้อยเก้าสิบหกท่านอยากดูเฮียจีวอนใช่ไหม เนี่ย บักละ เออ มันมีอะไร มันมีอะไร เหลื่อมตาแมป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 มันคืออะไรไม่เคยเห็นโอ้ ดาวหนึ่งร้อยดวงใครส่งดาวให้หนึ่งร้อยดวงขอบคุณมากมายสาธุสาธุส่งมาอีกส่งมาเยอะๆไม่มีก็ไม่เป็นไรพูดเล่นเฉยๆเนี่ย จีวอนเขาส่งดาวให้บักลาหนึ่งร้อยดวงเห็นไหม วิบวิบวับวับอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเฮียจีวอนครับ อากาศหนาวอากาศเย็นแล้ว เวลาอากาศหนาวนี่ลุ่มแม่น้ำโขงนี่ลมจะแรงหนึ่งลมแรงสองอากาศเย็นเย็นมากๆเลย อืม เพราะฉะนั้นต้องใส่เสื้อ แต่ว่าก็เปิดเปิดแอร์ให้เขาอยู่ เปิดแอร์ยี่สิบเจ็ดองศาอยู่ หลวงพ่อดูแลดีดูแลดีดีมากๆเลยนะ ไม่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เรื่องขนนี่เช็ดขนทุกวัน เช็ดขนทุกวัน หวีขนทุกวัน แล้วเรื่องการการดูการเวลาเราหวีขนเราก็ต้องดูด้วยว่าเขามีเชื้อราไหมมีเชื้อราตรงไหนไหม เปื้อนตรงไหนมีเชื้อราตรงไหนไหม แหวกดูให้หมดเลย เอาหวีแหวกดูให้หมดเลย เนี่ย เจ้านำโชคไม่ได้ดูเพราะว่าเจ้านำโชคมันสะอาด แล้วก็เจ้านโมไม่ค่อยได้ดู แต่ว่าเช็ดตัวเหมือนกันแต่ว่าจะดูดูเป็นพิเศษก็คือบักสบง บักสบงกับเฮียจีวอนดูเป็นพิเศษเลย เพราะว่า ขนเขาเยอะ งานนอนดีๆ เอ๊ะ เห็นไหม เขาอ้วนมากเลยบักสบงตัวเขาใหญ่ตัวเขาเพิ่มขึ้น ตัวเขาใหญ่มาก จีวอน วันนี้วันนี้ ให้ทางแอดมินให้ทางแอดมินเพจ เฮียจีวอนเพื่อแมวจรเขาเปิดให้ลงทะเบียน อาหาร ลงทะเบียนแจกอาหารโครงการเฮียจีวอนเพื่อแมวจรทั่วประเทศ ครั้งที่สิบเอ็ดเปิดลงทะเบียน ภายในภายในที่เข้าไปดูนะ ภายในไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงหนึ่งนาที หกร้อยกว่าคอมเมนต์ แต่ว่า พัสดุที่แพ็ค อาหารแมวที่จะส่งให้ ให้ลงทะเบียนนี้ ล็อตนี้ ครั้งที่สิบเอ็ดนี้ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบชุด สี่ร้อยห้าสิบบ้านสี่ร้อยห้าสิบบ้านเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบบ้าน ก็ขอบคุณ ขอบคุณมากมายกับผู้ใหญ่ใจดีก็คือทาง บริษัท บริษัทเพชรเลียประเทศไทย ส่งอาหารอาหารเปียกอาหารเปียกมาให้ มาให้แพ็คพัสดุส่งไปให้แมวจร แล้วก็แคตตี้แคท บริษัทแคตตี้แคทโทนี่แคทเออ เนี่ยเขาส่งมาให้ห้าสิบห้าลัง อ่าห้าสิบห้ากระสอบห้า ห้าสิบหกกระสอบไหมห้าสิบหกกระสอบ ก็ได้แพ็คพัสดุรวมแล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบบ้าน เขาเปิดลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่หกโมงเย็น แต่หกโมงเย็น ก็ดีใจกับผู้ที่ลงทะเบียนได้ส่วนค่าส่งค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งก็คือเป็นทุนของเฮียจีวอน เป็นทุนของเฮียจีวอนค่าจัดส่งทุนของเฮียจีวอนมาจากไหนก็คือ ที่ทาง Facebook เขาให้ ทาง Facebook เขาให้เป็นเป็น เหรียญรายเดือนเออเขาจะให้เป็นเหรียญรายเดือนนั่นแหละ ที่เอามาเป็นค่าจัดส่งไปรษณีย์ ค่าจัดส่งนี่ สี่ร้อยห้าสิบชุดนี่ประมาณสามหมื่นประมาณสามหมื่นเลยนะ ประมาณสามหมื่นเลย ก็ทุนเฮียจีวอนนี่แหละเนี่ยทุนของไอ้คนนี้ เป็นทุนของเขา ขอบคุณเฮียจีวอนด้วยนะขอบคุณเฮียจีวอนด้วยผู้ที่ได้รับพัสดุ ผู้ที่ได้รับ ไออาหารเพื่อแมวจรโครงการเฮียจีวอนเพื่อแมวจรครั้งที่สิบเอ็ด ขอบคุณเฮียจีวอนด้วยเนี่ยคนคนนี้ เนี่ยคนคนนี้มันใจบุญ เฮียจีวอนเป็นเทวดามาเกิดใจบุญมากๆเลย ทุนของเขาหมดเลย ก็คืนกำไรสู่สังคมเฮียจีวอนเขาคืนกำไรสู่สังคม รับรอง บริจาคอาหารแมวให้สี่ร้อย ห้าร้อยบ้าน ครั้งที่สิบเอ็ดนี่ ไม่ขอรับคืนแน่นอน เนาะ นี่บักสะบงบักสะบง บักสะบง เดือนหน้าปีหน้าใช่ไหมหลวงตาตามพศสองห้าหกเก้า มันคืออะไร ไม่เข้าใจ คืออะไร เดือนหน้าปีหน้าใช่ไหม หลวงตาพศสองห้าหกเก้า ปีหน้าก็สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็ถูกแล้ว ขอบคุณเฮียจีวรขอบคุณมากมายสาธุอนุโมทนาบุญเฮียจีวรเขาทำเพื่อ เพื่อ น้องๆแมวจร ครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะ ครั้งที่สิบเอ็ดก็หมายความว่า แต่ละครั้งนี่ค่าจัดส่งนี่สามหมื่น สามหมื่นกว่าอัพสามหมื่น ต่ำสุดก็คือสองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพันค่าจัดส่ง เออ แต่ว่าทุกครั้งก็ประมาณอัพสามหมื่น สามหมื่นบวก สิบเอ็ดครั้งสิบเอ็ดครั้งแล้ว มันไม่ใช่น้อยๆมูลค่า เพราะฉะนั้นทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกการคอมเมนต์ ทุกการชม ทุก ทุกการมีปฏิสัมพันธ์นี่มันมีความหมายกับแมวจรมากๆเลย มันมีความหมายกับโครงการเฮียจีวอนเพื่อแมวจรมาก จริงอยู่บางครั้งบางเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วครั้งที่สิบนี่ ก็เขาบริจาคมามันไม่เยอะเท่าไหร่ เขาบริจาคมาไม่เยอะก็เลย เอ่อได้จัดซื้อ ไปอีก หนึ่งหมื่น บาทครั้งที่แล้ว ก็ได้มาเพิ่มก็ทุนเฮียจีวอนแล้วก็มาจัดส่งค่าจัดส่งก็เป็นทุนเฮียจีวอน เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมานี่เฮียจีวอนคืนสู่สังคมนี่มากจริงๆเลย มากจริงๆอืม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พระอาจารย์เป็นคนต้นคิดเออพระอาจารย์เป็นคนต้นคิดมาบอกละนะว่า พระอาจารย์เป็นคนต้นคิด อยากจะให้เขาได้บุญ อยากจะให้เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับน้องๆกับเด็กๆ อยากจะให้เขาได้กุศลมากมาย การกินอาหารของเฮียจีวอนนี่เพียงแค่มื้อเดียวเวลาเดียว ชื่อว่าการแบ่งปันนี่มันยิ่งใหญ่ ชื่อว่าการแบ่งปันมันมีความหมายมันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยดีใจคนที่ลงทะเบียนได้ ยอด ประมาณสี่ร้อยห้าสิบชุดสี่ร้อยห้าสิบบ้าน หลวงตาไม่เหลือเลยไม่เหลือไว้สักบ้านไม่ต้องทักเข้ามาหา อาจารย์ไม่ต้องทักเข้ามาเพจใหญ่เพราะว่า เอาออเดอร์ให้เขาได้เปิดลงทะเบียนหมดแล้วเอาออเดอร์ให้เขาได้เปิดลงทะเบียนหมดแล้ว ไม่ใช่หน้าที่ของพระอาจารย์แล้วที่จะ มีอาหาร ส่งให้ ก็ ก็บอกแล้วเมื่อวานก็ก็บอกแล้วเมื่อวานว่า วัน วันนี้ ทางแอดมินเขาจะเปิดลงทะเบียน ก็ทำเต็มที่เราจะทำให้ถูกใจหมดทุกคนไม่ได้ เพราะว่าผู้ที่ต้องการอาหารนี่ แมวจรนี่ แมวจรแมวบ้านนี่ ทั่วประเทศนี่ เป็นพันๆบ้าน ยิ่งกว่า เอ่อยิ่งกว่าพันบ้านอีก แต่ว่า ด้วย จำนวนที่เขาบริจาคมามันไม่เยอะพอได้สี่ร้อยห้าร้อยบ้านก็ถือว่าเยอะแล้วแต่ละครั้ง ไม่มีใครทำได้ขนาดนี้นอกจากเฮียจีวอน เนาะ เราก็ไม่สามารถให้ได้ทุกบ้านทั่วประเทศไทยไม่ได้ เราต้องให้ คนที่ มีสิทธิ์เท่านั้น ทั่วพ่อให้หยัง ทั่วพ่อให้หยัง โหมันทั่วพ่อ เฮียจีวอนก็เก่ง วันนี้รับแขกทั้งวันเลย ก็มาจากคุณโยมมาจากเมืองเลยโอ้ มาจากวังสะพุงเมืองเลย เยอะมากเลยรถตู้คันหนึ่งเลย มาจากอะไรอีก มาจากกรุงเทพแล้วก็ มาจากมหาสารคาม ทั้งนั้นเลย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักเมตตาเฮียจีวอน อ่ะสวบสวบพ่ออีกอ่ะ <laughs> เด็กมันเป็นอย่างดำๆเนี่ยพ่ออยากหูแต่เบิ้งนะอาไม่ดูเบิ้งไม่ดู หูจมูกจมูกนี่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างเนาะมันไม่ใช่แผล อ่ะอ่ะ นี่ <laughs> หน้าตา ดูหน้ามัน ตามันแอบเบลโอ้มันได้สวบพ่อมัน มีความสุข มีความสุขว่าได้สวบพ่อมีความสุขบ่ครับ อืมพ่อสิเจ็บกับยาแม่นบ่ บักลาก็มีความสุขบ่ เฮ้ <laughs> มันมีความสุขในเฮียจีวอนครับ โอ้ บักทะบง บักทะบงตีหัวบักทะบงเนี่ยนะตีหัวบักทะบงให้พ่อเนี่ยนะ เหมือนแขวมันวะ เอ๊ะ บักละ ตีหัวบักทะบงเนี่ยนะ ลากมันมา <laughs> ลากมันมา ไถหัวบักทะบงให้พ่อเนี่ย เอามันเลยอ่ะ เนี่ยเฮียจีวอนครับบักสะบง เวลาเขาถูกกันก็มี เห็นดูความน่ารัก ขอบคุณที่รักและเมตตาเฮียจีวอนแล้วก็บักสะบง ขอบคุณมากมายที่เข้ามาดู เข้ามาชม เพราะฉะนั้น ทุกทุกคลิปทุกโพสต์ที่โพสต์ลงไปมันมีความหมายกับ แมวจรนะมีความหมายต่อแมวจรครั้งต่อไป ค่าจัดส่งอาหารให้แมวจรทั่วประเทศทุกครั้งนี่มันมากจังเลย สามหมื่นอัพสามหมื่นอัพเลยแต่ละครั้งสิบเอ็ดครั้ง สิบเอ็ดครั้งแล้วครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ย ที่จัดส่งพรุ่งนี้เนี่ยครั้งที่สิบเอ็ดนี่มันเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นมัน มันมีความหมาย ไม่ใช่ว่า เฮียจีวอนเขาไม่คืนสู่สังคมนะเขาเขาคืนสู่สังคมมากมาย เป็นอย่างนั้น ยิ่งแต่มีบักสบงมาอยู่ด้วยนี่คืนมากเลยสังคม <laughs> บักสบง ตีมวยก็พอปะตีมวยก็พอปะ หืม <laughs> ผมง่วงนอนครับ ง่วงนอนครับ มันแกล้งจะหลับเฉยๆเดี๋ยวสี่ทุ่ม สี่ทุ่มห้าทุ่มมันก็ตื่นตื่นขึ้นมาหยอกกันกับบัก โชคอีก มาลบกันกับบักโชคอีก ตลอดบักสบง เวลาลงไปเที่ยวนี่โอ้ยดื้อ สุดยอดอืม อืมอืม บักสบงก็มีคนรักเยอะอยู่นะ มีคนรักอย่างมากเลย ถ้าเขาอยู่ที่เดิมอยู่บ้านเดิม เขาก็ ไม่มีคนรักแน่นอน มีพ่อแม่เขาแค่นั้น แต่ว่ามาอยู่กับเฮียจีวอนเนี่ย คนรักเขามีเยอะเยอะมากๆเลย หน้าตามันมึนหน้าตามันดื้อ มันดื้อมันมึน รับบักลารับนอนพ่อบ่กวนดอก พ่อบ่กวนดอก นอนซะ ไปนอนหมองเก่าโต ไอจีวอนก็นอนแล้วเห็นว่าไอจีวอนนอนแล้ว จีวอนใส่เสื้อสวยครับ <laughs> ใส่เสื้อสวย เอ๊ะเดี๋ยวใช้เสื้อหนาวช่วยงามแต่ว่า ถั่วอีกแล้วถั่วพ่ออีกแล้ว นอนซาบักลานอนพอประกวนละ ดูมันงับดูมันงับ ดูมันงับ บ่สนว่าพ่อสิเจ็บบ่เจ็บบ่สนดอก ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีสาธุสาธุ